ฮัลโหล แจ้งความอะไรคะ
เออ สวัสดีครับคุณผู้ชมสี่ทุ่มยี่สิบเก้าครับ ไลฟ์สดกันครับ <laughs> ช่วงนี้อ่ะมีเหงาเหงากัน
สวัสดีครับชาวแลนด์ไทย
อุ้ยสวัสดีครับพี่นาน่า สวัสดีครับ หนูมีนสวัสดีครับ เออ ตอนนี้สี่ทุ่มยี่สิบแปดนาที โอ้โห ดูดิ ยัง ยังไม่ถึงอะไรก็ใกล้แบตเหลืออีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้แบบเหลือสิบเจ็ดอะ อะไรแค่หมายถึงแบต แบตผมอะ สวัสดีครับฝน เออ
นี่คืออันดับหนึ่งการ์ตูนใน
วันนี้อาจจะไม่ว่างคุยกับอัศวินเหมือนเดิมเพราะสาเหตุเฮ้ย ปรับดีๆหน่อยนิดนึงจะได้แบบ โอเค เสื้อแบบน่าจะต้องเอาไปนิดนึงอ่ะ อืมทักทายกันได้นะ ใครที่ อยู่คนเดียวนะ ช่วยแชร์กันได้นะ แชร์บริการแชร์ฟรี สวัสดีครับ ทุกคน แบมนี่เองจากใครชื่อแบบนี้ หรือว่าจะเต้นนี้รอเลย เอ้ย นายก็จับได้จริงๆไหนๆนี่ สวัสดีพี่เป้ทำอะไรอยู่
มึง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 ขึ้นเอามา
ฮะ
รู้ว่าไหนอ่ะพูดถึงอัศวินบ่อย อัศวิน
ฮะ
ไหนพูดถึงอัศวินบ่อยมากเลยนะ
จริงหรือเปล่าพี่เป้
จริงเขาบอกคิดถึงอัศวินอ่ะอัศวินไม่มาไลฟ์เลยช่วงนี้
โจเห็นพี่ๆกำลังคุยเรื่องนี้อยู่ไง
อ่ะช่วงนี้แบบว่าอัอัศวินแบบว่ารู้เรื่องอะไรมาบ้าง
อ้าว ดูเรื่องอะไรเหรอพี่เป้
แล้วดำมงดราม่าอย่างเงี้ย
สรุปจะให้พี่หญิงเล่าแล้วกัน สรุปว่าไม่ได้ไม่มีนิดนึงอะพี่เป้
อะไรนะ
เขาบอกว่าไม่มีดราม่าอยู่เขาบอกอ่ะ
อ๋อไม่มีอาม่า ไหนจริงๆนุ้ยพี่คิดว่าขี่ไปป่ะ
ใช่
คิดมานานแล้วนะ
ผมคิดตั้งแต่แรก
พี่เป้ พี่เป้พี่ไนท์เอ่อตอนนี้
ผมนึกว่าผมนึกว่าวันศุกร์ด้วยซ้ำตอนแรกอ่ะ
ไลฟ์
แต่นะเพราะว่านี่ไปหาพี่เกตเฉยๆตอนแรกคิดอย่างนี้
อ๋อ อ๋อโอเค
ถ้าพี่ไปอยู่แล้วแต่
เรื่องด่วนจะได้
หาตังค์ไม่ทัน
พี่เป้ พี่เป้เป็นอะไรหรือเปล่าพี่เป้
พี่เครียด
ดูจัง
พี่เครียดแหละ
เร็วเกินไปอ่ะ
เออหนีดีกว่าพี่พีบอกอย่าพึ่งอยู่ก่อน
ยังอยู่ก่อน
ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินอะไรนะ มี มี มีอย่างแรง
คราวนี้มีเรื่องอีก เรื่องอะไรเหรอพี่
เรื่องเงินอัศวินพอช่วยพี่ได้ไหม
พอช่วยได้อยู่
อ่ะสี่สิบบาท
อ่า
พอก่อนวันเกิดผมเชื่อป่าวว่า ก่อนวันเกิดอัศวินต้องอยากจะได้ความยินดีนิดนึง แบบผม
สี่สิบบาทอ่ะอัศวินช่วยพี่ได้ไหม
โอ้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้หรอกพี่ พี่ช่วยไม่
นี่อ๋ออัศวินอัศวินไปครับเสียเสียวินเสียวินนะ
ฮะ จริงๆเอาอย่างนี้ถ้าทุกคนนะจะต้องช่วยเป็นกำลังใจให้เต้ตามนั้นมีเครียดอยู่นะ ผู้ชม
เนี่ยนะ เดี๋ยวนะพี่เต้ผม
อืม
เขาบอกคนนี้เป็นคนดีกว่า
อะไร
ป้าไม่มีอะไร
คิดอยู่
อะไรอะ รู้สึกพี่เต้เหงาไหม
เหงาครับ
เหงา มากเลย
ไม่มีสาวเลยครับ
สนใจเป็นแทนผมไหมล่ะเจ๊
พูดใหม่ดิ
ไม่มีอะไรหรอกพี่
พูดพูดใหม่ที่เมื่อกี้พูดอะพูดใหม่ดิ
คุณจำไม่ได้เลย อะไร หล่อมากขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องน้ำตาล เออ ประชุมสำคัญนะว่าก่อนที่จะเดือนเมษายนอ่ะเมษาก็จะก่อนที่กุมก่อนกุมภาพันธ์ว่าก่อนจะครบรอบสองปีของครอบครัวคนดังอ่ะ ว่าจะทำไอโอมาให้คุณผู้ชมว่ามีความสุขอะไรอย่างนั้นอยู่ เรื่องที่ประชุมของครอบครัว
คุณเป้เดี๋ยวผมมาแป๊บเดี๋ยวเชิญไป
ที่ไหนอ่ะ พี่เป้
นะ
ที่ไหนเป็นไรอ่ะ
เครียดดิ
อืม เออตอนนี้รู้สึกเหงาอยู่นะยังไม่ถึงการประชุม คือขออวยพรนะอวยพรกันได้ของครอบครัวนางเจอกับก
นี่เดี๋ยวพี่มา
โอเคผมก็เดี๋ยวมาเหมือนกัน
ครับ
อ่ะพูดตามเขาหมดเลย อัศวินหนาวไหมฝากถึงที่ไหนหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยเกือบไม่ทันนะเนี่ย ยังเขาพูดไม่จบเลยว่าเรื่องการอวยเรื่องการพแค่ประชุมด่วนเฉยๆไม่ได้แบบ พูดอะไรอย่างนั้นไม่ได้การบังคับอะไรเลยแค่แค่บอกประชุมเฉยๆ อันนี้แค่ไม่บอกอะไรอย่างนั้น เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตกินโฟมก่อนกินชมตอนหลังไปใช่ปะ คำเชื่อโบราณโบราณว่าเดี๋ยวคนอื่นมาใช่ไหมก็เดี๋ยวเราต้องกินต้องกินนี้ อืม ต้องกินเพิ่มพลังก่อน กระดังทำอะไร ปิดกั้นนะครับขออนุญาตด้วย แต่ขอให้ห้าวิพอเพราะว่าน้องพูด โอเค อ่ะสรุปประชุมได้แค่นี้อ่ะคุณผู้ชม ไม่ต้องแอบไม่ต้องแอบ ออกไลฟ์ดีกว่า ออกเลย ออกเลยเมื่อกี้ล้อผมก่อนอะโอ้ล้อว่าหลังผมไม่ชอบนะ อืม เกรงใจพี่อัศวินด้วยนะครับน้อง สวัสดีครับอัศวิน หมูน้ำหมู อะไรอ่ะ กินอะไรครับ โอ้โห กินไส้กรอกอยู่บัง มีใคร มีใครมาพูดให้อัศอัศวินอัศวินเปล่า ไม่รู้พี่หมู ก็พี่ไหนบอกว่าชื่อพี่ชื่อเหลา ก็ผมไม่รู้อ่ะ ไหนอ่ะเขาพูดโกหก อันนี้ชื่ออัศวินนะครับ อันนี้แค่เรียกพี่อัศวินก็พอ โอเคไหม อันนี้พี่สอนอยู่นะ อันนี้ขอประกาศนะเรียกว่าพี่อัศวินนะ หรือเรียกเป็นอะไรนะ อืม เพื่อเกือบจะติดต่องานใครไม่ได้เลย โทนผมรู้ว่าเขาคุยกันส่วนตัวอะไรอย่างนั้น ทำอะไรลูก กินอย่างอเด็ดอร่อยอยู่เอ้ยพิศราขอขึ้นไหมพิศราขอโทษครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ให้อภัยอยู่นะ เพราะพี่ที่พี่พี่ที่พี่พูดสาเหตุตอนน้องเมื่อกี้เพราะว่าพี่ไม่ชอบไง นอนแล้วลูก อ๋อ ขอถามพี่สลาหน่อยพี่สลาเป็นพ่อลูกกันป่ะเนี่ย <laughs> พี่สลาเป็นพ่อลูกหรือเปล่าเนี่ย จริงๆก็ไม่อยากพูดอะไรอย่างนั้นอะ สวัสดีครับแป้งพีพีหกใช่ครับฮ่าฮ่าฮ่า เออเรียบร้อยเอาแบบนี้พี่สลาก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะครับพี่ อืม ได้เดี๋ยวผมเรียกพ่อให้แล้วกันนะพ่อศิลาใช่ไหมผมเรียกพ่อศิลาได้ตามแน่นอน เป็นแผลหายหรือยังโอ้วันเดียวแล้วครับผมใกล้จะหายแล้ว อะไรเนี่ย โดนอะไรมา จริงๆก็ผมโดนเนี่ยกระเท้ากระเบื้องอ่ะพ่อ พ่อจะดาผมแค่โดนเฉยๆอืมดูดูดิดูเท้าผมอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเออทุกคนเร็วๆไปอีกอย่างนะเหลือใกล้วันหนึ่งก็จะหายแล้ว เนี่ยตอนนี้ก็วันที่สี่แล้วใช่ไหมคุณผู้ชม แล้วก็ต้องกินเหลืออีกวันที่ห้าไงนี่ดูดูนิ้วนะนี่แค่ เจ็บไหม เพิ่งหายปวดเพิ่งหายปวด เพิ่งหายปวดครับ เออ เขาว่าจะมีเรื่องด่วนอะไรสำคัญเลยนะ อ่า หายไวๆนะลูก โอ้ยพระพ่อศิลาสุดหล่อ เออ แล้วส่วนขออนุญาตครั้งถัดไปนะ ส่วนก่อนวันสงกรานต์อ่ะ เราจะมีรวมคลิปประชุมก่อนนะ อ่ะ ผมขอให้ทางประชุมของของแฟนคลับของพี่ไนท์ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวพี่จะมีประชุมว่าก่อนจะเดือนกุมภาวันเกิดผม แล้วก็ตอนก่อนจากที่เดือนแรกอะคือวันเกิดพี่แพรก่อนใช่ไหมเดือนแรกคือวันเกิดพี่แพร เดือนต่อไปคือเดือนวันเกิดผมนะ นะครับแล้วก็ก็จะใกล้เป็นครบรอบสองปี แล้วก็จะมีรวมคลิปสำหรับสนุกสนานเพราะมีคลิปเต้นประมาณหนึ่งชั่วโมงตรง เหลือเราแบบหนึ่งชั่วโมงครึ่งดี ทุกคนเลือกหน่อยว่าให้คนโหวตมาจะให้พี่ลงของรวมคลิปสำหรับครบรอบสองปี ให้ลองจะแบบเอาแบบที่หนึ่งเอาแบบหนึ่งชั่วโมงตรง แบบที่สองเอาแบบหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ทุกคนต้องขอให้กันนะน้องๆทางแฟนคลับเลือกโหวตมาครับโหวตมาเลยครับว่าจะเลือกแบบไหน วันเกิดพี่ศิลาวันที่เท่าไหร่ ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันกันเลยก็ไม่รู้ ไม่รู้ด้วยเด้อพี่ศิลาเนาะน้อยอ่ะจำไม่ได้ <laughs> ใช่จำไม่ได้ โอเคผมให้ห้าสามนะสามสองหนึ่งโอเค สรุปว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่งละกัน โอเคทำไมถึงต้องให้เรียกเป็นหนึ่งชั่วโมงครึ่ง คือ เราจะได้มีคลิปสนุกสนานก็จะรวมคลิป เราจะมี แต่ขออธิบายน้องๆทุกคนกันนะ นี่เราจะมีรวมคลิปเต้น คลิปของครอบครัวคดังแบบตัวจริงตัวแท้ เราก็จะใช้คลิปแบบคลิปใหม่ของที่เวลาเราจะใช้ตอนแบบคลิปใหม่ของทางทุกช่องทางของครอบครัวคันดังนะ น้องๆต้องเจอกันเลย เพราะว่า อย่างสนุกเลย ถ้าใครเป็นแฟนคลับนะ เจอกันหลังหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะมีแถมนะ ขอย้ำเลยนะ ย้ำจะมีแถมด้วย แถมมีคลิปสนุกสนานสำหรับเรื่องฮาเหมือนเดิม จะมีทั้งหมดอยู่ที่ขอประมาณนะห้าคลิปมัน นั้นขอขออนุญาตเป็นห้าคลิปนะ ขอเป็นห้าคลิปนะคุณดู เพราะว่า เพราะว่าจะมีคลิปตลกฮาๆไงว่ามีคลิปสนุกอะไรบ้างนะหนึ่งชั่วโมงครึ่งอย่างเช่นถ้าถ้าไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า ก็ดูอะไรแบบนั้นก็คืออะไรนั้น พี่ก้องหวัดดี อุ้ยพี่ก็ไม่ได้เจอตั้งนานเลย โอ้โห คุณพี่ก้องก็ไม่ได้เจอแอดมินพี่ก้องมาตั้งนาน อ่ะ ลองทักทายแอดมินพี่ก้องดูดิ โอเค แอดมินพี่ก้องนอนหลับหรือยัง แอดมินยังไม่หลับไม่นอนเลยเหรอ ยังครับ โอ้ ยังไม่ง่วงเลย แหม เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะขอปิดไลฟ์กันต่อช่วงสักครู่หนึ่งนะ และจากนั้นจะเกิดเจอกันตอนย้ำช่วงสุดท้ายเที่ยงคืนครับ เที่ยงคืนจะเป็นเวลาสำหรับพิเศษกันนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตจบประชุมได้แค่นี้แล้วนะครับ อันนี้เป็นครบถ้วนเลย เราย้ำอีกครั้งเลยว่าสักรอบสองปีครบรอบสองปีครอบครัวกันดังอ่ะจะมีคลิปสนุกสนาน ย้ำเลยมีคลิปสนุกสนาน คลิปใหม่ทุกวัน จะมีคลิปใหม่จากทางช่องคนดังเท่านั้น เฉพาะพี่ขอพูดนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง นะครับ เราก็จะมีรวมคลิปวันสงกรานต์ด้วยสำหรับท่าเต้น และคือเอ้ยขอขออนุญาตพูดใหม่นะ จะเป็น เป็น รวมคลิปของเดินเล่นน้ำสงกรานต์เดินเล่นน้ำและเต้นนะ อันนี้เป็นโหมดของเดินเล่นน้ำและเต้น ย้ำเลยย้ำในวันสงกรานต์นะครับ รวมคลิปเลย ประมาณอาจจะไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมงอันนี้คือนะเป็นคือการสุ่มไว้เหมือนเดิม จริงๆก็ไม่อยากพูดเลยนะเนี่ย ดีครับอัศวินไม่ได้เจอตั้งนานเลยนะ ครับจัดเทศ จัดเหตุไม่ได้เจอได้เลยนะจัดเหตุ ขอบคุณนะคะพี่เป้ง อืมครับ รักพี่เป้งนะครับชื่อมั่วนะคะ เอ้ย โอเคคุณดูขอปิดไลฟ์นะ เดี๋ยวเจอกันต่อใหม่อีกครั้งประมาณช่วงเที่ยงคืนครับ ขอทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ช่วงเที่ยงเที่ยงคืน เพราะว่าเดี๋ยวผมขอไปทำอะไรสักหนึ่งนะ เดี๋ยวเจอกันนะคนดู บ๊ายบาย